สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nimda Variety Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเราไปรับฟังความร่วมมือระหว่างไทยญี่ปุ่นนะคะ ที่จะปัดฝุ่นโครงการรถไฟความเร็วสูงจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่กันค่ะ แล้วก็ท้ายคลิปนะคะ ไปฟังไทม์ไลน์ของโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีน ที่ผลักดันกันมากว่า 25 ปี ผ่านมาแล้ว 10 รัฐบาล 8 การเลือกตั้งทั่วไป และก็ 2 รัฐประหารนะคะ แล้วทำไมเราถึงต้องไปอยู่ในอ้อมอกของประเทศจีนนะคะ เดี๋ยวไปฟังกันดูในคลิปนี้ค่ะ เมื่อวันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ กระทรวงคมนาคมได้มีการประชุมร่วมกันระหว่างกรรมาธิการระดับสูงของไทยกับญี่ปุ่นนะคะ ย้ำความร่วมมือพัฒนาแผนแม่บทระบบ MM Map 2 เมืองอัจฉริยะบางซื่อและก็รถไฟความเร็วสูงกรุงเทพเชียงใหม่ โดยนายศักดิ์สยามชิดชอบนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้โชว์แผน MR Map นำร่อง 4 เส้นทางศักยภาพสูง เมื่อวันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ได้มีการประชุมคณะกรรมาธิการร่วมระดับสูงไทยญี่ปุ่นครั้งที่ 5 ผ่านระบบทางไกลนะคะ โดยกระทรวงคมนาคมของประเทศไทยเองเนี่ยได้เน้นย้ำการให้ความสำคัญ การดำเนินโครงการความร่วมมือด้านคมนาคมไทยกับญี่ปุ่นนะคะ ในปัจจุบันทั้งการจัดทำแผนแม่บทขนส่งมวลชนทางรางในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลซึ่งก็จะเป็นพื้นที่ต่อเนื่องระยะที่ 2 การพัฒนาพื้นที่บางซื่อสู่เมืองอัจฉริยะ การศึกษาโครงการรถไฟความเร็วสูง กรุงเทพมหานครไปถึงเชียงใหม่ ความร่วมมือด้านความปลอดภัยทางถนน และล่าสุดก็คือบันทึกความร่วมมือระหว่างกระทรวงคมนาคม และกระทรวงที่ดินโครงสร้างพื้นฐานนะคะ การขนส่งและการท่องเที่ยวญี่ปุ่น ด้านแผนงานนโยบายและเทคโนโลยีการจราจร โดยเป็นการให้ความร่วมมือทางวิชาการให้ก่อเกิดผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมในรูปแบบการแปรนโยบายไปสู่การปฏิบัติ นอกจากนี้นะคะ กระทรวงคมนาคมยังได้นำเสนอแผนแม่บทโครงการ โครงข่ายทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง และระบบรางควบคู่กัน หรือที่เรียกว่า MR Map นะคะ ที่มีความคิดริเริ่มในการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหรือมอเตอร์เวย์ควบคู่ไปกับระบบราง เป็นเส้นทางเดียวกัน ซึ่งจะเริ่มใน 4 เส้นทางที่มีศักยภาพ โดยจะนำร่องได้แก่ 1 เส้นทางชุมพรถึงระนอง เชื่อมโยงระหว่างทะเลอันดามันกับอ่าวไทยนะคะ ส่วนที่ 2 ก็คือเส้นทางหนองคายไปถึงท่าเรือแหลมฉบัง ส่วนที่ 3 เส้นทางกาญจนบุรีไปถึงอุบลราชธานี และเส้นทางที่ 4 เส้นทางวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครรอบที่ 3 ผลการศึกษาเบื้องต้นเนี่ยจะแล้วเสร็จในไตรมาสที่ 4 ของปี 2564 นะคะที่จะสอดรับกับนโยบายอินโดแปซิฟิกเพื่อสร้างสรรค์โครงข่ายการพัฒนาเศรษฐกิจที่มั่นคงและยั่งยืนให้กับภูมิภาคอาเซียนพร้อมกันนี้เนี่ยได้ให้ความเชื่อมั่นสำหรับการเดินหน้าพัฒนาโครงข่ายโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมของประเทศไทยความเชื่อมโยงในทุกระดับสร้างความเข้มแข็งให้แก่เศรษฐกิจและภูมิภาคของไทยด้วยค่ะทางฝั่งประเทศญี่ปุ่นนะคะก็เห็นด้วยกับการพัฒนาพร้อมทั้งแสวงหาทางลดต้นทุนในโครงการรถไฟความเร็วสูงจากกรุงเทพไปเชียงใหม่นะคะและดำเนินการร่วมกันภายใต้บันทึกความร่วมมือโดยได้ยกตัวอย่างการพัฒนาโครงการอุโมงค์ทางลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยานะคะตลอดจนการพัฒนาโครงการพื้นฐานที่มีคุณภาพและการดำเนินงานเชิงรุกกับกระทรวงคมนาคมในการพัฒนาระบบราง
ไทย
และการเชื่อมโยงในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงต่อไปพร้อมกันนี้นะคะไทยและญี่ปุ่นก็ได้รับทราบความสำเร็จของโครงการระบบรถไฟชานเมืองหรือรถไฟสายสีแดงนะคะที่เพิ่งเปิดทดลองให้บริการไปแล้วเมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 2564 ที่ผ่านมาอีกด้วยค่ะ และท้ายคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเราไปฟังกันดูนะคะว่ากว่าจะเป็นโครงการรถไฟความเร็วสูงของประเทศไทยกว่าจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วทำไมเราถึงไปลงเอยในอ้อมอกของจีนเดี๋ยวไปฟังกันดูในคลิปนี้ค่ะ สำหรับโครงการรถไฟความเร็วสูงของรัฐบาลไทยนะคะเริ่มปรากฏมาตั้งแต่ปี 2535 ในปี 2553 เนี่ยรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะได้หยิบโครงการรถไฟความเร็วสูงมาปัดฝุ่นแต่ก็ต้องหยุดชะงักงันไปเพราะว่ามีการยุบสภานะคะต่อมารถไฟความเร็วสูงจึงต้องออกตัวล้อฟรีอีกครั้งในสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งชินวัตรนะคะก่อนจะถูกหยิบออกมาดำเนินการโดยรัฐบาลคสช.และก็กำลังถูกตั้งคำถามเรื่องการเร่งรัดโครงการด้วยมาตรการพิเศษด้วยค่ะ
รัก
การประกาศใช้อำนาจพิเศษจากมาตรา 44 นะคะออกคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ที่ 30/2560 ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.นะคะทำให้ความฝันของภาครัฐไทยที่อยากให้รถไฟความเร็วสูงใกล้จะเป็นความจริงมากที่สุดหลังต้องเผชิญกับสภาวะฝันค้างนะคะครั้งแล้วครั้งเล่าจากอุปสรรคนานับประการนับตั้งแต่เริ่มผลักดันเมื่อกว่า 25 ปีก่อนผ่านมา 10 รัฐบาล 8 การเลือกตั้งทั่วไปและก็ 2 รัฐประหารนะคะในวันนี้รถไฟกำลังจะไปโคราชแล้วค่ะด้วยความเร็วสูงนะคะถึงแม้ก็จะมีอุปสรรคนานับประการแต่ก็ได้เริ่มต้นขึ้นจริงๆแล้วค่ะเรามาเริ่มจากจุดที่1นะคะจุดจอดที่1ก็คือวิกฤตต้มยำกุ้งนะคะร่องรอยการผลักดันโครงการรถไฟความเร็วสูงเนี่ยเริ่มปรากฏอยู่ในเอกสารการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ระบุว่าในปี 2535 เนี่ยมีการเสนอให้มีการศึกษาก่อสร้างในเส้นทางกรุงเทพมหานครไปถึงชายฝั่งทะเลตะวันออกพร้อมกับว่าจ้างบริษัทต่างชาติให้เข้ามาศึกษา ซึ่งใช้เวลากว่า 3 ปีนะคะก่อนจะได้ข้อสรุปที่มีรายละเอียดที่ค่อนข้างชัดเจนทั้งวงเงินโครงการรูปแบบการลงทุนระยะเวลาในการก่อสร้างจนถึงทางเลือกเทคโนโลยีรถไฟความเร็วสูงซึ่งก็มีตั้งแต่ TGV ของฝรั่งเศสชินคังเซ็นของญี่ปุ่น ICE ของเยอรมันไปจนถึง Maglev ของนานาชาตินะคะระหว่างนั้นก็มีการเสนอให้ครม.เนี่ยพิจารณาเส้นทางก่อสร้างเพิ่มเติมเป็น5เส้นทางได้แก่กรุงเทพเชียงใหม่ มีการเสนอตั้งแต่สมัยรัฐบาลนายบรรหารศิลปอาชานะคะไม่ใช่เพิ่งมาเสนอในสมัยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร แล้วก็เส้นทางกรุงเทพถึงสุไหงโกลกกรุงเทพถึงหนองคายกรุงเทพถึงอุบลราชธานีและกรุงเทพถึงระยอง โดยข้อสรุปในรายงานนะคะระบุว่าสายตะวันออกคือจากกรุงเทพไปถึงสนามบินหนองงูเห่าถึงระยองเนี่ยเป็นเส้นทางที่เป็นไปได้มากที่สุดด้วยค่ะ แต่เมกะโปรเจกต์นี้นะคะก็มาเจอวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งในปี 2540 จนไม่สามารถแล่นออกไปจากสถานีได้ค่ะในปีถัดมานายสุเทพเทือกสุบรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในสมัยนั้นเนี่ยได้ตอบกระทู้ถามในสภานะคะถึงสาเหตุที่ต้องระงับโครงการรถไฟความเร็วสูงไว้ว่าเนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจไม่เอื้ออำนวยจากนั้นมาจนถึงปี 2553 แทบไม่มีรัฐบาลไหนหยิบโครงการนี้มาพูดถึงอย่างจริงจังอีกเลย จุดที่2นะคะก็คือยุบสภาจนกระทั่งในปี 2553 รัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้หยิบโครงการรถไฟความเร็วสูงมาปัดฝุ่นและก็มอบหมายให้นายสุเทพซึ่งขณะนั้นเนี่ยเป็นรองนายกไปเจรจากับทางการจีนถึงการก่อสร้าง3เส้นทางนะคะก็คือจากหนองคายกรุงเทพกรุงเทพถึงชายแดนใต้และกรุงเทพระยองนะคะ อย่างไรก็ตามการเจรจาเนี่ยช่วงนั้นติดปัญหาเรื่องเดียวคือแหล่งเงินทุนเป็นเงินหลายแสนล้านโดยไทยเนี่ยต้องกู้จากจีนแต่กลับถูกตั้งดอกเบี้ยไว้สูงถึง 4% แม้ว่าจะพยายามต่อรองให้ลดอย่างไรก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะกระทั่งไม่สามารถลงนามใน MOU ที่มีการจัดเตรียมเอาไว้แล้วเนื่องจากมีการยุบสภาไปเสียก่อนค่ะจุดจอดที่3อีกก็คือศาลรัฐธรรมนูญนะคะเมื่อเห็นอุปสรรคจากแหล่งเงินทุนในปี 2556 รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์เนี่ยจึงพลิกหาวิธีในการแก้ปัญหาด้วยการออกเป็นพรบเงินกู้2ล้านล้านบาทนะคะโดยจะนำมาใช้จ่ายในโครงการรถไฟความเร็วสูงถึง 7.83 แสนล้านบาทท้ายที่สุดร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวซึ่งผ่านความเห็นชอบจาก สภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาไปแล้วก็ถูกศาลรัฐธรรมนูญคว่ำ โดยวินิจฉัยว่ากฎหมายนี้ขัดต่อรัฐธรรมนูญนะคะ เนื่องจากปัญหาเรื่องการเสียบบัตรลงคะแนนแทนกัน และจากการตีความคำว่าเงินแผ่นดินที่จะให้ออกเป็นกฎหมายแยกเฉพาะไม่ได้ เว้นแต่มีความจำเป็นเร่งด่วน ซึ่งกรณีนี้เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญมองว่ายังไม่เร่งด่วนนะคะ รถไฟความเร็วสูงจึงไม่สามารถ ดำเนินโครงการได้ค่ะ จนกระทั่งมาถึงจุดจอดที่ 4 ค่ะ ฝันกำลังจะเป็นจริง หลังรัฐประหารนะคะ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็หยิบโครงการนี้มาสานต่อ โดยแบ่งเค้กให้2ชาติมหาอำนาจ คือญี่ปุ่นรับผิดชอบสายเหนือ ไปถึงจังหวัดเชียงใหม่ และจีนรับผิดชอบสายอีสานไปถึงจังหวัดหนองคาย สิ่งที่สังคมจับตานะคะ ก็คือการเจรจากับจีน ซึ่งภายหลังลงนามร่วมกันใน MOU เนี่ย ช่วงปลายปี 2557 ได้มีการประชุมร่วมกันไปแล้วถึง 18 ครั้ง ภายในระยะเวลา 2 ปีครึ่ง โดยโครงการค่อยๆเดินหน้าไปอย่างเชื่องช้านะคะ เนื่องจากความเขี้ยวของคู่เจรจา ข้อเสนอตั้งต้นเนี่ย ไทยอยากทำรถไฟความเร็วปานกลาง ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ 160 ถึง 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบ่งการก่อสร้างออกเป็น 4 ช่วง ก็คือจากกรุงเทพไปแก่งคอย จากแก่งคอยไปมาบตาพุด จากแก่งคอยไปโคราช แล้วก็จากโคราชไปหนองคายนะคะ โดยรูปแบบการลงทุนที่ดีที่สุดคือไทยจีนร่วมกันลงทุน โดยจีนเนี่ยให้กู้ในดอกเบี้ยอัตราพิเศษ นี่คือผลการประชุมร่วมกันครั้งที่ 1 นะคะ การตั้งดอกเบี้ยเงินกู้ไว้สูงลิบนะคะ และไม่แสดงท่าทีที่ชัดเจนเรื่องสัดส่วนการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นข้อเสนอ 30 70 40 60 หรือ 50 50 ทำให้การเจรจาไม่คืบหน้านะคะ ซึ่งเป็นการประชุมร่วมกันครั้งที่ 2 ถึง 9ต่อมานะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยก็เลยแจ้งต่อนายหลี่เค่อเฉียง นายกจีนนะคะ คราวไปเยือนจีนเมื่อต้นปี 2559 ว่าไทยจะลงทุนเองทั้งหมด โดยจะเริ่มสร้างเส้นทางจากกรุงเทพไปถึงแก่งคอย ไปถึงโคราชก่อนระยะทาง 252 กิโลเมตร วงเงินอยู่ที่ 1.79 แสนล้าน ส่วนเส้นทางอื่นๆเนี่ยค่อยสร้างเมื่อพร้อม ต่อมาเปลี่ยนกลับมาเป็นรถไฟความเร็วสูง ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และจะเริ่มต้นสร้างจากสถานีกลางดงไปถึงปางอโศกระยะทาง 3.5 กิโลเมตรก่อน เพราะไม่ต้องเวนคืนที่ดินเพื่อให้เกิดผลเป็นรูปธรรมเสียทีนะคะ หลังจากนั้นก็ทำพิธีเชิงสัญลักษณ์ไปแล้วหลายครั้งนะคะ จากการประชุมร่วมกันครั้งที่ 11กำหนดการตอกเสาเข็มนะคะ เริ่มก่อสร้างในเลื่อนไปถึง 3 ครั้งจากต้นปี 2559 มาเป็นปลายปี 2559 และมาถึงกลางปี 2560 เนื่องจากจีนเนี่ยส่งแบบก่อสร้างให้ล่าช้า แบบที่ส่งมาก็ใช้โค้ดวัสดุจีนไม่ใช่โค้ดวัสดุไทยหรือสากล ร่างสัญญาก็มีรายละเอียดบางส่วนไม่เรียบร้อยนะคะ จากการประชุมร่วมกันอีกครั้งที่ 13 ถึง 15 ในการประชุมร่วมกันอีกครั้งที่ 16 ถึง 18 เนี่ยไทยเองพยายามผลักดันให้จีนสรุปเรื่องผลศึกษาแบบก่อสร้างและร่างสัญญานะคะทำให้เริ่มก่อสร้างได้เสียทีภายในเดือนกันยา 2560 ค่ะ เพื่อให้สารพัดปัญหานะคะ โดยเฉพาะข้อจำกัดทางกฎหมายได้รับการปัดเป่า รัฐบาลคสช.จึงใช้มาตรา 44 เคลียร์เส้นทางที่ยกเว้นกฎหมายวิศวะสถาปนิกนะคะ ให้คนของจีนเนี่ยไม่ต้องมาสอบใบอนุญาต แล้วก็ยกเว้นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบทุจริตถึง 7 ฉบับ โดยเฉพาะพรบหัวประมูลค่ะ หากตั้งเป้าที่จะให้ถึงเป้าหมายนะคะ โดยไม่สนใจเรื่องวิธีการสิ่งที่ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทำก็คงเป็นทางลัดที่ดีที่สุดที่จะทำให้ฝันของรถไฟความเร็วสูงเนี่ยกลายเป็นความจริงได้นะคะ กระนั้นก็ต้องไม่ลืมว่าโครงการนี้เนี่ยใช้งบมหาศาลจริงๆค่ะ และก็มีผลกระทบต่อผู้คนจำนวนมหาศาลอีกด้วยเช่นเดียวกัน ทั้งหมดก็คือไทม์ไลน์ของการก่อสร้างโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนนะคะ ถ้าหากท่านชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราค่ะ และถ้าคลิปนี้นะคะมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ หวังว่าคงจะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ